สวัสดีครับเพื่อนๆตอนเช้า วันที่ 11ก็ทำการย้ายป่าแล้วหลังจากที่ว่าเดินตามหาอันนั้น ตัว ชายล่างมา2 วัน ไม่เจอครับเพื่อนๆเราก็ย้ายป่าแล้วถ้าขืนอยู่ไปเราก็เสียเวลาครับเพื่อน แทนที่เราจะได้วันหนึ่ง2 ลัง3 ลัง ไปคุกอยู่หลังนั้นหลังเดียว3 วัน โอ้ยไม่รู้ว่าอ่อนหรือแก่ครับเพื่อนๆ เราก็เลยต้องทำการย้ายป่าครับมาตีนข้าวอีกแล้ววันนี้ มาโซนสนามกอล์ฟสว่างรีสอร์ทนะครับเพื่อน เดี๋ยวเรามาดูสภาพป่ากัน ต้นไม้หน้าเกาะทั้งนั้นเลยครับเพื่อน มาเดินดูเห็ดด้วย ดูสภาพป่าด้วยครับเพื่อน ไม่รู้มันจะออกมั้งเปล่าเห็ด เดี๋ยวเราไปดูผึ้งก่อนเน้นที่ผึ้งครับ เห็ดยังไม่เน้นเดินเจอค่อยเอา ครับ ต้นไม้ใหญ่แผ่กิ่งก้านสาขาเยอะแยะ แต่ไม่ยอมเกาะครับเพื่อนๆดูเอานะครับ เดี๋ยวเราจะออกไปข้างนอก ไปดูอีกป่าหนึ่ง ในเมื่อป่านี้เราไม่เจอแล้ว ป่าตรงนี้มันแคบครับ ตีนเขามันแคบ เป็นร่องห้วยเห็นไหมครับ เป็นร่องห้วย เดี๋ยวไปต่อกันอีกป่าหนึ่งนะครับเพื่อน เป็นไงครับเพื่อนๆนี่ผมมาอยู่บน กรีนเวย์ บนสนามกอล์ฟนะครับ นะครับ เป็นกรีนเวย์เขา นะครับมองเห็นทิวทัศน์เลย นะครับเขาอีบิด นะครับ แนวเขาอีบิด ก็มาดูผึ้งเหมือนเดิมนั่นแหละ คราวนี้ ขี่รถมาในชายสนามครับมันเป็นทางแบบนี้ เป็นทางสนามกอล์ฟเก่าครับเพื่อนๆ ขี่รถหาเลยนะครับวันนี้ ฝนหยุดตกแล้วเมื่อกี้นี้ นี่ก็ฟ้าครึมๆอยู่อีกแล้ว เดี๋ยวก็จะตกอีกแล้วครับเพื่อนๆ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าไม่เจอก็ เราก็กลับบ้านนะครับเพื่อนๆ ขอเดินดูแถวนี้ก่อนแป๊บหนึ่ง แดดเพิ่งจะออกครับเพื่อนๆ ตั้งแต่เช้า แล้วจะทันได้ดูตัวไหมเนี่ย ครับ เดี๋ยวเราไปหาดูกันเลย ต้นไม้ใหญ่นะครับเพื่อนๆ ไล่กิ่งดูเอา ครับไม่มีครับ เดี๋ยวเราลองเข้าไปสำรวจในนี้ก่อน ครับแต่ละกิ่งหน้าเกาะเหมือนกัน วันนี้ก็ขอใช้วิชาปูพรมนะครับ เพราะว่าแดดมันเพิ่งออก ก็ดูปลาเห็ดไปด้วยครับ เพื่อนๆ ครับต้นงิ้ว ยังไม่เห็นนะครับ ยังไม่มีวี่แวว นี่ดูเห็ดไปด้วยนะเนี่ย ดูสิครับเพื่อนๆ กิ่งขึ้นไปนี่ นี่ นี่ โอ้โห หน้าเกาะหลังสัก2 เมตรนึงนะ <laughs> เก่งหน้าเกาะทั้งนั้นเลยอะ แต่ยังไม่เจอตัวผึ้งนะครับ เราพยายามดูไปเรื่อยๆก่อน นี่ครับ ไล่กิ่งดูเอาเลย ครับ ยังไม่มีครับ ยังไม่เจอ ครับ เก่งหน้าเกาะเกิน แต่ยังไม่เกาะนะครับ ป่านี่ก็คงจะสิ้นสุดตรงนี้ นี้เราก็เดินตามร่องห้วยขึ้นไป เป็นป่าใหญ่นะครับ ต้องสังเกตเอานิดนึง บางทีเดินไล่ต้นอาจจะไม่เจอก็อาศัยว่าแง่นๆมองมั่ง นี่ครับ ครับ กิ่งแต่ละกิ่งน่าเกาะเกินนะ นี่ครับ ก็ยังไม่เจอนะครับเพื่อนๆ พยายามดูช่องอากาศนะครับเพื่อนๆนี่ครับต้นนี้ก็ไม่เกาะ ก็เป็นอันว่าตรงนี้สุดทางครับ สุดทางแค่นี้เราก็มาดูช่องอากาศ มีครับแต่มันไม่ใช่ผึ้ง ครับดูต้นเอ็นนี่โอ้ หน้าเกาะก็ไม่เกาะนะครับเพื่อนๆ มาดูต้นใหญ่ข้างล่างครับ เอาละครับเพื่อนๆ เจอแล้วครับ นี่ไงครับ โอ้โหครับอ่อนครับเพื่อนๆ อ่อนครับหลังใหญ่นะครับเนี่ย นี่ครับ เม็ดฟ้าแหละ แต่อ่อนนะครับเพื่อน ก็มีตัวมั้งแล้วแหละแต่ว่ามัน กิ่งมันยังเป็นง่ามอยู่ครับเพื่อนๆจะลุ้นเอาเลย ลุ้นเอาดีไหม นี่ครับ ถ่ายจากข้างล่างมัน นะครับ เพื่อนเห็นไหมนั่นน่ะยิบยับยิบยับนั่นน่ะ ผมมองช่องอากาศแบบนี้ หลังเขาก็สร้างแล้วนะครับเนี่ย แต่ว่าน้ำหัวยังไม่รู้ครับแต่ยังอ่อนอยู่ ต้นเขา ตรงดิ่งขึ้นไปโน่น ครับ จะมีแยกหน่อยหนึ่ง ให้เรานั่งได้ แต่ว่าเถาวัลย์ครับ อุปสรรค นี่นะครับ รอครับหลังนี้รอได้รอได้หลังใหญ่ครับ อีกสัก อาทิตย์หนึ่งมาเอาได้ครับ เพื่อน ดูนะครับตัวเข้าตัวออกเข้า ดู เห็นไหมครับ ยิบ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 นะเห็นไหม เห็นไหมครับเพื่อนๆนี่อาศัยมองจากช่องอากาศนะครับ จะตีก็ตีได้นะครับเพื่อนๆแบบนี้ แต่ว่า ยังครับ เอาไว้ก่อน มองเขากำลังสร้างหลังต่อมาจากข้างล่างอยู่ครับเพื่อนๆนี่ครับ เห็นไหมครับ ยิบยับยิบยับอยู่เนี่ย นี่นะครับตรงนี้เลยนะ ตรงนี้เลยนะเนี่ยตรงนี้เลย ประมาณ เมตร 50ครับ ประมาณได้นะ เอาละครับในที่สุดเราก็เจอแล้วหนึ่งหลัง ต้นก็ตอกถอยหรือว่าตายถวันขึ้นก็ได้ครับเพื่อน แต่ตายถวันขึ้นมันน่าจะเสี่ยง ตอกถอยดีฟ้าครับเพื่อน ง่ายฟ้า ครับก็ค่อนข้างยากลำบากหน่อยนึง น่าจะเป็นน้ำเล็บเยี่ยวด้วยครับเพื่อน มีน้ำเล็บเยี่ยวด้วย ผสม ปนเปกันไป เห็นไหมครับดำตะคุ่มตะคุ่มนะ นี่เลย ไปกันต่อเลยนะครับเพื่อน เดี๋ยวเราไปดูต้นอื่นมั่ง เพื่อเขาจะเกาะซ้อนๆกันอยู่แถวๆนี้ ก็ใส่ดูตัวค่าตัวออกเหมือนเดิมนะครับ ขอจับถางหน่อยครับ ต้องขอเพื่อนๆจับถางก่อนนะครับเพื่อน ถ้าจอดที่ถนนเดินเข้ามาหน่อยนึง แต่ยากหน่อยครับถ้าจอดที่ถนน คนจะรู้ อยู่สมิธจริงๆเลยนะ ครับเพื่อนๆ ไปกันต่อเลย เอ็นแบบนี้ไม่ยอมเกาะนะครับเพื่อนๆ <laughs> เจอหนึ่งหลังแล้วนะครับ ดูบรรยากาศโดยรอบครับ พานโทน ในที่สุดเราก็เจอหลังยายแล้วหนึ่งหลังครับเพื่อน จริงๆจะเอาเลยก็ได้ แต่ว่า หมองน้ำหวานยังไม่เป่งครับเพื่อน และตัวมันยังไม่เรียงดี รออีกสัก อาทิตย์หนึ่ง เดี๋ยวเรามาลุ้นน้ำหวานต้นนี้กัน ครับเดินมาอีกแล้ว เจอขอดเก่าต้นนี้ครับ ที่ว่าผมขึ้นไปรอบที่แล้วที่ว่าน้ำหวาน15 ขวด นี่ครับขอดเก่าอยู่นี่เลย นี่ครับ นี่เลยตรงนี้เลยยาวไปนู่น แดดออกแล้วก็ยังมืดอยู่อีกอะ ดูสิครับเพื่อน มองเหมือนมีตัวนะครับ นี่ก็ไม่มีครับ กระเซิงนี้ไม่มี ไล่ดูเลยครับเพื่อนๆ น่าจะมีสักสองหลังนึง ลุ้นกันไปนะครับ ว่าเราจะเจอไหมสองหลัง ครับเพื่อนๆ หน้าเกาะไหม ดูสิครับ ดูกิ่งของเขา หน้าเกาะเกิน เดินนี่ลุยๆเอาเลยนะครับ ลุยๆเอาเลย เมื่อไรจะมาเกาะวะ ดูช่องอากาศนะครับเพื่อนๆ ยังไม่มีนะ ต้นคูนนี่ก็ยังไม่มีครับ ดูกันต่อไปเรื่อยๆนะครับ สะเดาต้นนี้ก็ยังไม่มีนะครับ นะครับ สุดยอด เพื่อนๆ ฝนมาแล้ว ไม่ทันฝนแล้ว เตรียมตัวเปียกครับ <laughs> มีสายรายงานมาว่าเจอรังใหญ่อยู่ในเขต สนามกอล์ฟ หลุมล้างว่างั้น ผมก็เลยมาดู คลิปนี้ต้องขอตัวลาแค่นี้นะครับ สรุปแล้วเจอรังเดียวรังใหญ่ ต้องรอครับอีกสักประมาณอาทิตย์หนึ่ง เดี๋ยวเข้ามาตีได้รังเนี้ย เพราะว่ายัง เกาะอมง่ามอยู่ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับอาทิตย์หน้า